ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับทุกคนกับ mod พากย์ไทยของเกม Resident Evil 2 Remake นะครับผมแม่เกือบจะหลุดพูดไปว่า Village แล้วนะครับผมเอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามานอกสถานที่กันในเกม Resident Evil 2 นะครับทุกคนใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วมันไม่ใช่ GTA 5 เนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งกดออกนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็น mod นี้มากๆมันเป็นเรียกได้ว่าความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะครับผม mod พากย์ไทยตัวนี้นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Noob Translator แล้วก็ทานุดันสตูดิโอนะครับผมซึ่ง mod พากย์ไทยตัวนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยนให้เกม Resident Evil 2 เนี่ยมีเสียงพากย์ของตัวละครทุกตัวนะครับผมรวมไปถึงเสียงวิทยุเสียงต่างๆในเกมเนี่ยกลายเป็นเสียงภาษาไทยเป็น mod ที่ทะเยอทะยานมากนะครับทุกคนแล้วไม่ได้มีแค่นั้นนะครับทุกคนใครที่ลง mod พากย์ไทยตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็ยังได้ mod ภาษาไทยที่เพิ่มเข้ามาในเกมด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟน Resident Evil เนี่ยเล่นกันแบบฟินๆแล้วก็อินเนื้อเรื่องกันแบบยาวๆเลยนะครับผม เอาละครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนลงเจ้า mod ภาษาไทยตัวนี้แบบละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการพาทุกคนเนี่ยไปดูตอนเปิดเกมด้วยนะครับว่าตอนเริ่มต้นของเกมเนี่ยเสียงพากย์เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วก็จะให้ดูรายละเอียดที่ mod ตัวนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเรากดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ยผมเล่นจบไปหลายรอบมากนะครับทุกคนภาค2 Remake เนี่ย Resident Evil เนี่ยก็เป็นอีกแฟรนไชส์หนึ่งที่ผมรักมากๆนะครับผมไม่แพ้กับ GTA เลยเอาเลยครับทุกคนอาจจะมีการหลงลืมวิธีการเล่นบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าภาค2เนี่ยไม่ได้แตะมานานแล้วนะครับผมไปอยู่กับภาค Village ซะส่วนใหญ่นะฮะขอเลือกเล่นเป็นโหมดปกตินะครับทุกคนเพราะว่าภาค2เนี่ยหากระสุนยากมากแล้วก็ผมไม่ได้แตะภาค2มานานแล้วก็อาจจะลืม step อะไรไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมอ่ะโหมดปกติมาเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับผมเปิดเนื้อเรื่องมาก็จะเป็นคุณลุงขับรถบรรทุกนี่ไง
ฟังแล้วผมจริงจังเห็นมากับตาเลย
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อเล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
โอเค เรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผม เธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหม ผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
โอ้โห เอาล่ะบอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่ล่ะคืนนั้นน่ะ
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟังก่อนนะ เธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้น คุณต้องได้เห็น โอ้โห ทั้งหน้าของเธอมันดูเละไปหมด
อี
เธอดูเหมือนศพ ยังกับศพเดินได้เลยเพื่อน
เหมือนเมียฉันเลย
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืนนั้น
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะคุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
ใช่แล้วล่ะคุณพูดถูก ถ้าเรารู้สึกแย่แค่กับเรื่องแบบนี้ มันจะบ่อนทำลายเรา เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เชี่ยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยชอบว่ะเนี่ยทุกคนพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน เนี่ยอารมณ์มันต้องถึงอ่ะไม่ใช่แบบเหตุการณ์หน้าเสียวหน้าขวานแล้วก็มาบอกเวรแล้วไอ้ตายแล้วอุ๊ยนู่นนี่นั่นเนี่ยอารมณ์มันได้มากนะครับทุกคนพากย์ไทยตัวนี้
ไม่ โอ้ย ไม่ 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 จะทำไงดี ฉันจะทำไงดี
นี่มาแล้วนะครับผม แคลร์ของเรามาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพากย์ของเธอกัน
ได้ฉันใกล้จะถึงแล้ว เธอก็รู้นี่ฉันไม่เป็นไรแล้ว ดีเลย ฉันจะรีบกลับทันทีที่ได้เจอคริสนะ รู้แล้ว แต่ฉันต้องไปแล้ว ทำไมทุกคนเอาแต่คิดว่าฉันจะเจอปัญหานะ อะไรนะ สวัสดี
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เล่นแล้วนะครับเราลองมาสำรวจสถานที่กันก่อนนะครับผมอย่างที่เขาว่ามาก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลง texture ต่างๆในตัวเกมนะครับผมอย่างเช่นตู้โทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่ใช่คำว่า telephone แล้วนะครับผมมันก็จะกลายเป็นภาษาไทยที่แปลว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะแทนนะครับผมพวกป้ายชื่อร้านต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการทับศัพท์ลงไปเลยนะครับผมอย่างเช่นปั๊มน้ำมันมิชออยตรงนี้นะครับผมนี่แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็จะมีพวกป้ายโฆษณากาแฟน้ำแข็งโอ้โห เป็น mod ที่แบบว่าผมชอบมากๆเลยทุกคนโอ้โหโคตรทะเยอทะยานนะครับเจ้า mod ตัวนี้นี่แล้วก็ป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแรคคูนซิตี้บ้านเกิดของอัมเบล่าเลยครับผมอุ้ยโคตรดีเลยเจ้า mod ตัวนี้ใครที่เป็นแฟน Resident Evil นะครับผมเหมือนได้ความสมหวังในชีวิตไปอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้โหใครที่ไม่ใช่แฟน Resident Evil เนี่ยผมรู้สึกเสียดายแทนนะครับผมเจ้า mod ตัวนี้คือแบบก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับ mod ตัวนี้มากนะครับที่ทำให้แฟนเกม Resident Evil ชาวไทยเนี่ยได้เล่นพากย์ไทยของเกมนี้กันสักทีนะครับผมไปเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นแค่ช่วงต้นเกมนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม
นี่นะครับเข้ามาในร้านค้าเนี่ยพวกป้ายต่างๆนี่ก็จะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมอาจจะมีเหลือภาษาอังกฤษอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ย 90% เนี่ยกลายเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปหลังร้านกันเลยดีกว่านะครับผม
คุณโอเคไหม
ซอมบี้ในภาค2รีเมคเนี่ยอึดมากนะครับทุกคน
อยู่นิ่งๆนะ
โทษนะคะทุกอย่างโอเคไหม
ถอยไปคุณผู้หญิงผมจัดการได้
พระเจ้า ปล่อยเขานะ ฉันบอกให้ปล่อยเขาไง อย่าเข้ามานะ เว้ยไหม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่านะครับเราจะได้ฟังเสียงพากย์ของลีออนด้วยนะฮะเก็บกุญแจมาครับผมแล้วก็รีบออกไป ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับผมขามันขาดแล้วก็ยังจะเดินต่อไปนั่นแหละคือซอมบี้ในภาค2รีเมคเนี่ยคือมันโหดมากแล้วก็มันอึดมากนะครับผมแล้วกระสุนที่ให้มาเนี่ยก็น้อยด้วยนะฮะมันเป็นภาคที่แบบว่าตอนเล่นเนี่ยต้องประหยัดกระสุนแล้วก็ค่อนข้างให้อารมณ์ความเป็น survival horror ได้ดีเลยนะครับผมภาคนี้ มาทางนี้นะครับ ตรงนี้จำได้ว่าต้องไปทางไหน ไม่ต้องไปเสียเวลากับพวกซอมบี้นะครับผมแล้วก็ลีออนก็จะมาแล้วนะครับผมนี่นะฮะ
ว้าวอย่ายิงนะ
มาบลัง
เราต้องรีบไปจากที่นี่
คุณไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
ไว้ขอบคุณทีหลังก็ได้ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
เวรนะ
มาเถอะ ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
นี่คือผมจบเกมนี้มาหลายรอบมากนะครับทุกคนหลังจากลง mod นี้ไปเนี่ยก็แบบว่ายังให้ความรู้สึกแบบตื่นเต้นเหมือนได้กลับมาเล่นใหม่นะฮะอารมณ์แบบว่าเหมือนดูหนังไปด้วยนะครับทุกคน
ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดล มอดเสียงภาษาไทยโดย Noob Translator ผลงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้น Resident Evil 2
นี่นะครับทุกคน mod พากย์ไทยเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเอาให้ทุกคนมาดูแบบคร่าวๆนะครับผมเป็นแค่ช่วงต้นเกมแต่จริงๆถ้าทุกคนลงแล้วก็เล่นไปเนี่ยจนไปถึงช่วงจบเกมเลยเนี่ยทุกตัวละครทุกเสียงพากย์เนี่ยจะเป็นพากย์ไทยหมดเลยนะครับผมใครที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาใครที่ไม่คล่องเรื่องคำศัพท์เนี่ยสามารถลง mod นี้ไปแล้วก็เล่นเสพเนื้อเรื่องได้แบบฟินๆกันเลยนะครับผม ส่วนรายชื่อนักพากย์ใน mod ตัวนี้นะครับผมมีเยอะมากๆแต่ละคนก็มืออาชีพทั้งนั้นนะครับผมอย่างเช่นลีออนที่เราได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นผลงานพากย์ของคุณเอิร์ธธานุดันนะครับผมต่อมาก็เป็นแคลร์เหมือนที่เราได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับผมแคลร์เนี่ยจะเป็นเสียงพากย์ของพี่ออมแอมนะครับผมเอาละครับทุกคนก็ดูกันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับผมเอาละครับทุกคนในส่วนของขั้นตอนวิธีการลงเจ้า mod พากย์ไทยแล้วก็ภาษาไทยตัวนี้นะครับผมให้ทุกคนกดไปตรงลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งไว้ทุกคน2ลิงก์นะครับผมลิงก์แรกเนี่ยจะเป็นโปรแกรมตัวลง mod นะครับผมส่วนลิงก์ที่2เนี่ยจะเป็น mod ภาษาไทยแล้วก็พากย์ไทยนะครับผมโอเคเข้าไปที่ลิงก์แรกก่อนนะครับพอเข้ามาที่ลิงก์แรกเนี่ยมันจะพาทุกคนมาหน้านี้นะครับผมหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าเว็บของคนทำโปรแกรมลง mod ของตัวเกม Resident Evil นะครับทุกคนพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่คำว่า modding ตรงนี้นะครับผมคำว่า modding ตรงนี้เลยนะครับกดไป แล้วทีนี้นะครับมันจะพาเรามาอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นตัวโปรแกรม Fluffy Manager 5000 ให้เรานะครับผมซึ่งเจ้าโปรแกรมตัวนี้แหละที่เราต้องใช้มันในการลง mod ของเกม Resident Evil หลาย ๆ ภาคนะครับทุกคนให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผมตรงปุ่มดาวน์โหลดสีดำๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับทุกคนนี่พอกดไปแล้วนะครับมันขึ้นไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนใครที่กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันโหลดหน้าเว็บไม่ได้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดไม่ได้เนี่ยให้ทุกคนไปกดลิงก์ด้านล่างใหม่นะครับผมเพิ่มลิงก์ที่มีชื่อว่าลิงก์สำรองนะครับเข้าไปให้ทุกคนแล้ว ซึ่งถ้าทุกคนกดเข้าไปในลิงก์สำรองนะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดเจ้า Mod Manager ตัวนี้มาให้ทุกคนแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเจ้า Mod Manager เนี่ยจะมีชื่อไฟล์ว่า mod manager.zip แบบนี้นะครับผมโอเค เราก็ได้ตัว Mod Manager มาแล้วนะครับทุกคนตัวแรกมากันที่ตัวที่2นะครับผมตัวที่2เนี่ยเป็น mod ภาษาไทยจาก Noob Translator ทำร่วมกับ Tanudam Studio นะครับผม mod ตัวนี้นะครับลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่พามาทางหน้า Facebook ของทางเพจ Noob Translator นะครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนมากดคำว่าดาวน์โหลดไฟล์ mod ตรงนี้เลยนะครับผมกดไปมันจะพาทุกคนมาหน้า MediaFire แบบนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยมากดดาวน์โหลดสีฟ้าๆตรงนี้เลยนะครับผมกดไปมันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับผมทางด้านซ้ายล่างแบบนี้นะครับผมก็รอมันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับผมทั้งตัว Mod Manager แล้วก็ตัวพากย์ไทยแล้วก็ภาษาไทยนะครับผม
5 minutes later.
นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราโหลด 2 ตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเปิดไฟล์ 2 ตัวที่เราโหลดขึ้นมานะครับผมตัวแรกก็จะเป็น Mod Manager นะครับผมส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นไฟล์ Resident Evil ที่เป็น mod ภาษาไทยนะครับให้ทุกคนทำการแตกไฟล์ตัว Mod Manager ออกมาก่อนนะครับผมคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์เลยครับทุกคน โอเค ทีนี้นะครับตัวไฟล์ที่2เนี่ยทุกคนไม่ต้องแตกไฟล์ ย้ำนะครับว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องแตกไฟล์นะครับผมให้ทุกคนนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ของ Mod Manager ที่ทุกคนแตกไฟล์มานะครับผมมันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Mod Manager แบบนี้นะครับให้ทุกคนดับเบิลคลิกมันขึ้นมา อ่ะพอดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับผมมันจะขึ้นหน้าต่างของตัวโปรแกรม Fluffy Manager 5000 ให้เราแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนมาเลือกเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil 2 Remake นะครับผมเพราะว่าเราจะลงพากย์ภาษาไทยของเกมนี้ใช่ไหมเออเราก็ต้องมาเลือกที่ Resident Evil 2 Remake นะครับผมโอเค ทีนี้นะครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวแดงๆแบบนี้นะครับก็คือ Define Game Path มันจะให้เราหาตัว Resident Evil 2 ที่เราติดตั้งเอาไว้นะครับผมอ่ะให้ทุกคนมากดตรงที่ปุ่มสีแดงแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการหาตัวเกม Resident Evil 2 Remake ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ แล้วทีนี้ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเกม Resident Evil 2 ของตัวเองเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ให้ทุกคนเปิด Steam ขึ้นมา ย้ำนะครับว่าเปิด Steam ขึ้นมา ใครที่โหลดเถื่อนมาเนี่ยอาจจะไม่สามารถลง mod ตัวนี้ได้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับผมไปซื้อแท้มาเล่นสบายใจกว่าเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่อยากเล่นเจ้า mod ตัวนี้ต้องเป็นเกมแท้เท่านั้นนะครับผมอ่ะเข้า Steam ของเพื่อนๆนะครับพิมพ์หา Resident Evil 2 แบบนี้นะครับผมมาที่ Resident Evil 2 นะครับ คลิกขวาเลือก Property แล้วก็มาที่คำว่า local file ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มากด browse ตรงนี้นะครับทุกคน มันก็จะทำการเปิดตัวโฟลเดอร์ location ที่อยู่ของ Resident Evil 2 Remake ให้ทุกคนแล้วนะครับผม ทีนี้ก็กางโฟลเดอร์ออกมานะครับผม แล้วก็มาดูตรงแถบ address ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากางโฟลเดอร์ออกมาแล้วเนี่ย แถบ address มันก็จะโชว์ด้านบนนะครับว่า Resident Evil 2 ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน ตอนนี้ของผมอยู่ที่ Drive E Steam Library Steam App Common แล้วก็ Resident Evil 2 Bio Hazard RE 2 นะครับ แล้วก็จำไว้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็พับหน้าต่างนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดตัว Fluffy Manager 5000 นะครับผม มากดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เข้าตาม address ที่เราดูไปเมื่อกี้เลยนะครับผม ของผมก็จะอยู่ที่ Drive E Steam Library Steam App Common แล้วก็ Resident Evil 2 Biohazard RE นะครับผมกดเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ให้ทุกคนมาเลือก RE 2 ตัวนี้นะครับผม หลังจากที่ทุกคนเลือกไอคอน RE 2 ไปแล้วเนี่ย ให้ทุกคนมากด Open ทางด้านขวาล่างนะครับผม นี่พอกด Open ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Resident Evil 2 Remake ให้ทุกคนแบบนี้แล้วนะครับผม โดยที่ปุ่มสีแดงเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะครับทุกคน ทีนี้นะครับให้เราทำการเปิดตัวไฟล์ mod ที่เราโหลดมานะครับผมก็คือ mod พากย์ไทยแล้วก็ mod ภาษาไทยนะครับผมทำการเปิดมันกลับขึ้นมา นี่นะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับตัว RE2 Complete Thai Edition ให้ทุกคนนะครับลากตัวนี้นะครับผมเข้าไปไว้ในโปรแกรม Fluffy Manager 5000 เลยนะครับผมอ่ะลากเข้าไปเลยนะครับโอเค หลังจากที่เราลากเข้ามาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยทุกคนยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมให้ทุกคนมากดที่คำว่า mod list ตรงนี้ก่อนนะครับนี่หลังจากที่เรากดคำว่า mod list ไปเนี่ยมันจะมีคำว่า Resident Evil 2 Complete Thai Edition ให้เราแบบนี้นะครับผมถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้แบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็น wallpaper ของ mod ตัวนี้นะครับก็คือ Resident Evil 2 ฉบับพากย์ไทย ให้ทุกคนมากดติ๊กตรงที่สวิตช์ตรงนี้นะครับผมตอนนี้มันยังเป็นสีเทาอยู่เห็นไหมให้ทุกคนกดติ๊กไปหนึ่งทีนะครับผมตอนนี้มันก็จะกลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะทำการลง install ตัว mod ตัวนี้นะครับผมนี่ถ้ามาลงตัว mod ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะบอกว่า installed mod RE2 complete Thai Edition แบบนี้นะครับทุกคนเป็นอันว่าตอนนี้เนี่ย mod พากย์ไทยของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกม RE2 Remake แล้วนะครับทุกคนโอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod ตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือยัง วิธีการเข้าเกมนะครับทุกคนจะเข้าผ่าน Steam เหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าใครจะกด run เกมตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ทุกคนไม่มีปัญหา ผมก็จะกดเข้าเกมผ่านตรงนี้เลยนะครับอ่ะกดเข้าไปเลย
5 minutes later.
นี่นะครับทุกคนพอทุกคนเข้ามาหน้าเกมเนี่ยแล้วมันมีภาษาไทยขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยก็ติดแล้วนะครับผมหรือใครจะสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับตรงด้านล่างของหน้าจอเนี่ยมันจะมีคำว่าให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดยธนุดันสตูดิโอแล้วก็บทภาษาไทยคือ Noob Translator นะครับผมถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลงแล้วนะครับ mod ที่เราลงมาก็ติดแล้วนะครับผมโอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วใครที่เป็นแฟนเกม Resident Evil และเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมไม่ต้องกด Subscribe ก็ได้นะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่เล่น GTA 5 แล้วก็สอนลง mod GTA 5 แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแฟนเกม Resident Evil นะฮะก็เลยเอาคลิปนี้มาสอนลง mod พากย์ภาษาไทยของ Resident Evil 2 นะครับจริงๆในช่องนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรที่เกี่ยวกับ Resident Evil หรอกไม่จำเป็นต้องกด Subscribe ก็ได้นะครับผมโอเค เอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับ